วันนี้ผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำนะครับผม ร้าน Super Special Shop เพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี หรือว่า ไอ ดี Pass นะครับผมเราก็สามารถเติมเกมในราคาที่ถูกมากๆแล้วนะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนะครับ หรือว่าแอดไลน์ เอส เอส Top Up นะครับผม หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ผมขึ้นให้ก็ได้นะครับผม เติมถูกเติมไวต้องร้าน Super Special Shop ก็สวัสดีครับ ก็ผม POC Glass นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Project Blood Strike นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆแต่งปืน SCAR ยังไงให้โกงนั่นเองนะครับผม หรือว่าให้นิ่งนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนนะ คือปืน SCAR นี่ก็เป็นปืนโปรของผมก็บอกหนึ่งเลยนะที่แบบมันแรงมากแล้วก็โกงมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะว่า เราควรจะแต่งปืนนี้ยังไงดีนะครับผม ผมก็เล่น SCAR ก็อาจจะเล่นประมาณ ผมก็เล่นไม่เยอะนะทุกคน ผมก็เล่นจนติด top นะครับ ก็อาจจะ top สักสองร้อยนะ ก็ถือว่าผมก็มีประสบการณ์กับปืนนี้มาเยอะนั่นเองนะครับ ก็ผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับ ว่าผมแต่งปืนยังไงนะสำหรับปืน SCAR นะครับผม แล้วก็ไปที่อุปกรณ์ต่อสู้กันก่อนเลยนะครับผมแล้วก็มาที่ปืนเลยนะ ผมบอกก่อนนะครับ ทุกคนว่า ถ้าทุกคนจะตั้งตามผมนะครับ ทุกคนต้องมีปืน SCAR เวลห้าสิบก่อนนะ ผมจะแนะนำว่าให้เพื่อนๆเวลตันก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยมาปรับตามนะ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวก็ไปดูปรับแต่งกันดีกว่านะครับ ไปที่ปรับแต่งนะครับผม อุปกรณ์ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็กระบอกปืนนะครับผมหรือว่าปลายกระบอกปืนนะ ผมจะใช้เป็นอันท้ายสุดเลยนะครับผม ก็คืออันนี้นั่นเองนะ อุปกรณ์เก็บเสียงแบบแม่นยำนั่นเองนะครับ ก็คล้ายๆเหมือนเก็บเสียงอะไรประมาณนี้นะครับผม เวลายิงมันก็จะแบบดังแป๊ะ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 เหมือนเก็บเสียงนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็จะ ไอชิ้นนี้นะครับผมก็จะช่วยในการลดระยะขอบเขตที่แจ้งเตือนเสียงก็คือเก็บเสียงนั่นเองนะครับ ทุกคน แล้วก็ระยะยิงนะครับ แล้วก็ควบคุมแนวนอนแนวตั้งด้วยนะ แล้วก็ความเร็วของกระสุนนะครับ คือเป็นของแต่งที่ดีมากๆเลยนะ แต่เสียอย่างเดียวคือเล็งช้านั่นเองนะครับผม ก็ ไม่มีผลเท่าไหร่ครับ ปืนนี้ผมส่วนตัวผมว่าปืนนี้ซูมเร็วนะครับ ก็ไม่ค่อยมีผลนะครับ ต่อไปนะผมลำกล้องนะครับ ก็คือระหว่างปลายปืนนั่นเองนะ ระหว่างปลายปืนกับ เอ่อกระบอกปืนนั่นเองนะครับผมเขาเรียกว่าลำกล้องนะ ผมก็จะใช้อันท้ายสุดเลยนะครับผม ก็คือลำกล้องยาวแบบเรนเจอร์ นะครับผม อันนี้ก็จะช่วยในการระยะยิงนะ แล้วก็ควบคุมแนวนอนแนวตั้งนะครับ แล้วก็ความเร็วกระสุนนะ คือเอาไปสเปรย์ระยะไกลได้สบายมากๆเลยนะครับผม อันนี้ก็มีข้อเสียเลยนะ ก็คือความแม่นยำเวลายิงเอวก็คือยิงแบบไม่ขึ้น scope นั่นเองนะครับ แล้วก็ความเร็วในการเล็งนะครับ แล้วก็ความเร็วในการความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ มันจะลดลงนะ ส่วนตัวนะครับ ต่อให้มันลดนะทุกคน มันก็ยังยิงระยะใกล้ได้คมอยู่นะ แบบว่าไม่ขึ้น scope นะครับ หรือว่ายิงเอวนั่นเองนะ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นด้ามจับนั่นเองนะครับผม นี่ครับ ก็เป็นด้ามจับแนวตั้งเพิ่มความยาวนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็จะช่วยในการยิงเอวนะ แล้วก็ควบคุมแนวตั้งแนวนอนนะครับผม ก็สามารถสเปรย์ได้ด้วย แล้วก็ยิงแบบไม่ขึ้น scope ได้ด้วยนั่นเองนะครับ มันก็ เขาเรียกว่าอะไรอะมันก็ให้สมดุลสมดุลกันไปนะครับ ทุกคน มันก็ช่วยๆกันไปอะประมาณนี้นะครับ มันก็จะลดความเร็วในการเล็งนะ แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้ scope นะครับผม ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเล่นระยะประชิดนะครับ ก็เอา scope red dot ก็ได้นะ อ่า ถ้า scope scope ที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะเป็นอันนี้ นะครับผม ไม่ก็อันนี้นะครับผม ถ้าเป็นระยะใกล้นะ ถ้าระยะกลางยันไกลก็แนะนำสามนะครับผม อุ้ยโทษทีนะครับทุกคน ก็ผมแนะนำสามแล้วก็หกไปเลยนะครับ สามแล้วก็หกไปเลยนะครับทุกคน คือไว้ยิงระยะไกลโดยเฉพาะนะ แต่ถ้าระยะกลางระยะใกล้นะครับผม ผมแนะนำเป็น scope สามคือสมดุลสุดๆแล้ว ก็คือสามารถยิงได้ทุกระยะนะครับ ผมชอบมากๆ scope สามมันมันยิงได้ทุกระยะจริงๆนะทุกคน ใกล้ก็ยิงได้ ไกลก็ยิงได้ ก็พอยิงได้นะ ไกลมากๆก็อาจจะกระสุนมันจะบานๆนะครับ ถ้าใช้ scope ไม่ไกลมาก ประมาณนี้ ผมก็ใช้สามนะ นิ่งมากนะครับ ผมบอกเลย ต่อไปนะครับผมก็คือท้ายปืนนะครับผม ก็ผมก็เลือกไปอันท้ายสุดเลยนะครับ ก็คือท้ายปืน ซี ที อาร์ นั่นเองนะครับ ก็จะช่วยในการดีดของปืนนั่นเอง ก็คือแนวตั้งแนวนอนนะครับ แล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่ ก็เป็นข้อเสียของท้ายอันนี้นั่นเองนะครับ อันสุดท้ายนะครับผมเป็น magazine นะครับ magazine นี้ผมจะมีสองอันให้เพื่อนๆเลือกนะครับ อย่างแรกก็คือแบบ ยิงระยะไกลนะครับ แบบที่สองก็คือไว้ยิงระยะประชิดนั่นเองนะครับ แบบที่ยิงระยะประชิดนะครับ ก็คือ สี่สิบ นัดครับทุกคน ก็คือจะเพิ่มแม็กอย่างเดียวไม่ลดอะไรเลยนะครับ ก็ดีมากในระยะประชิดนะครับผม แต่ข้อเสียคือระยะไกลเราจะกระสุนมันจะมีแค่ สี่สิบ นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราเป็น ห้าสิบ เนี่ย มันจะเสียในการเคลื่อนที่นะ มันจะทำให้เราเดินช้านะครับ มันก็จะไว้ยิงระยะ กลางแล้วก็ไกลมากกว่านะครับ แต่ผมก็ ส่วนตัวก็ใช้ ห้าสิบ นัดนะครับ เพื่อ มันจำเป็นนะทุกคนระยะใกล้ก็ต้องยิงนะครับ กระสุนไม่พอเราก็ต้องใช้นะใช่ไหมสิบนัดนี่ก็เยอะนะครับ มันทำให้เราพลิกเกมได้อย่างง่ายๆเลยนะครับผม ของแต่งผมก็จะประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับของแต่ง SCAR นะครับ ผมบอกเลยว่านิ่งมากๆเลยนะครับผม ก็ใครลองใช้ก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมี เกมเพลย์บางส่วนนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าของแต่งที่ผมใช้เนี่ยมันจะนิ่งขนาดไหนนะครับ ระยะใกล้จะสเปรย์ดีขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวก็ไปชมคลิปกันเลยนะครับ
Wait for me to reload. Wait for me to reload.
Watch out. Wait for Wait for me to reload. Load. Wait for me to reload. Godlike. Wait for me to reload. Cover. Wait for me to reload. The safe zone. Godlike. Power of light. Godlike. Wait for me to reload. The safe zone has been redefined. Wait for me to reload. The safe zone is shifting. Watch out for grenade. Wait for me to reload.
Power of ice.
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.